รายการบทภาวนาธรรม พระคำนำชีวิต ขอแจ้งงดออกอากาศ ในช่วงนี้ไปก่อน เนื่องด้วยผู้จัดทำรายการ ล้มป่วย ต้องเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ทางรายการ จะขอส่งแค่บทความให้ท่านได้อ่าน ไปก่อน จนกว่าผู้จัดทำรายการ จะหายดี ขอแรงอธิษฐานเผื่อ สำหรับผู้จัดทำรายการ ที่จะได้รับการรักษาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่ติดตามและห่วงใย และได้รับพระพร จากรายการพระคำนำชีวิต ขอพระเจ้า อวยพระพรทุกทุกท่าน สวัสดีครับ